ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง MKR Auto ยินดีต้อนรับทุกคนกลับสู่ช่องอีกครั้ง วันนี้เราจะพาทุกคนดำดิ่งไปในหนึ่งในประสบการณ์ภาพยนตร์ที่ทุกคนรอคอยมากที่สุดแห่งทศวรรษ Avatar 12 ปี 2026 ใช่แล้วคุณได้ยินไม่ผิดบทต่อไปของตำนานอวตารอันยิ่งใหญ่โดยเจมส์คาเมรอนกำลังจะมาแอลมันสัญญาว่าจะพาเราเข้าไปลึกยิ่งกว่าที่เคยในโลกของแพนโดรา ซีรีส์อวตารได้ผลักขอบเขตของวงการภาพยนตร์มาตลอด โดยผสมผสานเทคโนโลยีล้ำสมัยเข้ากับเรื่องราวอันทรงพลัง และอวตาร 12 กำลังจะกำหนดนิยามใหม่ของสิ่งที่เราเชื่อว่า เป็นไปได้ ในโลกภาพยนตร์ ภาคใหม่นี้จะสานต่อเรื่องราวของเจค ซาลีและเนติรีขณะที่ครอบครัวของพวกเขาต้องเผชิญกับความท้าทายใหม่บนแพนโดรา หลังจากเหตุการณ์อันเข้มข้นในภาคก่อน เรื่องราวจะพาเราไปสำรวจชนเผ่าใหม่ ระบบนิเวศที่ลึกซึ้งกว่าเดิมและความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนยิ่งขึ้นระหว่างมนุษย์กับชาวนาวี วิสัยทัศน์ของคาเมรอนจะขยายไปไกลกว่าป่าและมหาสมุทรที่คุ้นเคย ครั้งนี้เราจะได้เห็นภูเขาไฟพื้นที่เรืองแสงใต้ดินและแม้แต่การเชื่อมโยงทางดวงดาวที่ผูกพันแพนโดรากับดวงจันทร์อื่นๆ โลกของอวตาร 12 จะถูกสร้างขึ้นอย่างน่าทึ่งเกินจินตนาการ สิ่งที่ทำให้อวตาร 12 พิเศษไม่ใช่แค่ภาพที่สวยงามเท่านั้น แต่คือความลึกซึ้งทางอารมณ์ซีรีส์นี้ได้พัฒนาไปจากเรื่องราวการเอาชีวิตรอดและสมดุลของธรรมชาติ กลายเป็นเรื่องราวที่สะท้อนความเป็นมนุษย์ หรือควรจะบอกว่า ชาวนาวี ว่าด้วยครอบครัวมรดกและความสามัคคีมีข่าวลือว่าภาคนี้จะเจาะลึกถึงความขัดแย้งระหว่างรุ่นของชนเผ่านาวีรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่ การทดสอบความภักดีประเพณีและตัวตนลูกๆของเจคและเนติรีจะมีบทบาทสำคัญมากขึ้น แทนสัญลักษณ์ของอนาคตของแพนโดราและความหวังในการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ในด้านเทคนิคอวตาร 12 จะยกระดับมาตรฐานของนวัตกรรมภาพยนตร์อีกครั้ง ทีมงานของคาเมรอนใช้ระบบจับการเคลื่อนไหวรุ่นใหม่ที่สามารถเก็บรายละเอียดเล็กที่สุดของใบหน้าได้ แม้ใต้น้ำและในสภาพแสงสุดขั้ว ภาพของหนังจะถูกนำเสนอในระบบ 3D อัตราเฟรมสูงเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุด ให้ประสบการณ์ที่สมจริงและน่าทึ่งกว่าที่เคย ความสมจริงของสิ่งแวดล้อม แสงและมิติจะทำให้แพนโดรามีชีวิตชีวามากขึ้นกว่าเดิม ดนตรีประกอบของภาพยนตร์ก็จะมีพลังทางอารมณ์อย่างลึกซึ้ง ผสมผสานเสียงชนเผ่ากับท่วงทำนองล้ำอนาคต ที่สะท้อนจังหวะธรรมชาติของแพนโดรา composer ไซมอน แฟรงเกลนผู้สร้างสรรค์ดนตรีในอวตาร The Way of Water ก็มีแนวโน้มจะกลับมาเพื่อคงเอกลักษณ์เสียงที่เป็นหัวใจของโลกนี้ แฟนๆ ต่างก็ตื่นเต้นที่จะได้เห็นว่าเรื่องราวนี้จะเชื่อมโยงไปสู่บทสุดท้ายอย่างไร คาเมรอนได้บอกเป็นนัยว่าอวตาร 12 จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ ช่วงเวลาที่ชะตาของแพนโดราจะถูกตัดสิน ไม่ใช่ด้วยสงครามแต่ด้วยความเข้าใจเตรียมพบกับดราม่าเข้มข้นฉากแอคชั่นสุดอลังการและช่วงเวลาที่จะทำให้ผู้ชมต้องน้ำตาซึม เหมือนที่ภาคแรกเคยทำไว้ในปี 9 ซีรีส์อวตารไม่ใช่แค่ภาพยนตร์แต่เป็นจักรวาลแห่งภาพยนตร์ที่สร้างจากวิสัยทัศน์ อารมณ์และศิลปะและเมื่ออวตาร 12 ใกล้เข้ามามันเตือนเราว่าทำไมเราถึงยังรักการดูหนังในโรงภาพยนตร์ เพื่อสัมผัสสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าชีวิต สิ่งที่เชื่อมโยงเราทั้งทางอารมณ์และสายตาในแบบที่เรื่องราวอื่นไม่สามารถทำได้ เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเดินทางกลับสู่แพนโดราในปี 2026 โลกที่ธรรมชาติจิตวิญญาณและเทคโนโลยีมาบรรจบกันอย่างลงตัวในแบบที่มีเพียงเจมส์ คาเมรอนเท่านั้นที่ทำได้ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนอวตารตัวยงหรือ